พลตำรวจตรีกำพลลีลาประภาพร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีก็ได้มีหนังสือสั่งการให้พันตำรวจเอกกุลชาติกุลชัย ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยาตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังจากปรากฏเป็นข่าวออกรายการโทรทัศน์ ก็พบว่าดาบตำรวจชื่อนพกฤษพรวัฒนธนกิจ เป็นผู้บังคับหมู่จราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา นะครับ ซึ่งพอตรวจสอบพบอย่างนี้ทางผู้กำกับก็ได้ทำหนังสือตรวจสอบ เชื่อว่าน่าจะมีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงตามข้อกล่าวหาจึงมีคำสั่งให้ดาบตำรวจนพกฤษไปช่วยราชการงานธุรการป้องกันและปราบปรามของโรงพักเปลี่ยนจากงานจราจรไปอยู่งานธุรการ ต่อมาพลตำรวจตรีกำพลลีลาประภาพรผู้การก็ได้มีคำสั่งลงวันที่ 31 มกราคมเมื่อวานนี้ครับให้ดาบตำรวจนพกฤษเนี่ย ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีโดยให้ขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเดิม และมีคำสั่งตั้งกรรมการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริง นะครับว่าผลเป็นอย่างไรกันแน่ นะครับนี่ก็ที่พัทยา ก็สืบเนื่องมาจากบุหรี่ไฟฟ้า ที่กรุงเทพที่ห้วยขวางช่วงปีใหม่ ดาราสาวชาวไต้หวันกับเพื่อนชาวสิงคโปร์มาเที่ยว นะครับแล้วก็นั่งรถแกร็บผ่านด่านตำรวจที่หน้าสถานทูตจีน เรียกตรวจ แล้วก็พบบุหรี่ไฟฟ้าแทนที่จะตั้งข้อกล่าวหากับผู้ที่พกพาบุหรี่ไฟฟ้า ว่ามีความผิดครอบครองบุหรี่ไฟฟ้า นะครับ ก็ไม่ตั้งข้อกล่าวหาไม่แจ้งข้อกล่าวคือแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบว่าผิดกฎหมายนะ แจ้งให้ทราบว่าผิดนะ แต่ว่าคุยกันอยู่นานอยู่เป็นชั่วโมง คุยกันอยู่นานนะครับการคุยกันนานนี่คุยเพื่ออะไร หนึ่งคุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง สองก็คือว่าจะคุยตรงๆว่าเอาตังค์มาแล้วปล่อยตัวไป ก็ดูจากอะไรอยู่ใช่ไหมมันก็ต้องพูดจาเบี่ยงไปเบี่ยงมาทีนี้ต่างชาติเขาไม่เข้าใจไง <laughs> นะคนจีนไต้หวันเขาก็ไม่เข้าใจส่วนคนสิงคโปร์เขาก็ไม่มีวัฒนธรรมแบบนี้ไอ้นี่หรือเปล่าที่ทำให้คุยกันอยู่เป็นชั่วโมงนะครับ จนในที่สุดครูเขาบอกว่าเนี่ยนะถูกขัง2 วันนะ มีความผิดตามกฎหมายนะ แล้วก็ขู่เรียกเงินเขาในกระเป๋าก็มีอยู่ 30,000 เอาไป 27,000 อีก 3,000 เขา นักท่องเที่ยวก็บอกเขาแอบซ่อนไว้ เดี๋ยวกลัวถูกเอาไปด้วยเพราะเขาหมดตังค์แล้ว